ราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่งพรรคภูมิใจไทยครับจากที่ผมได้ลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาของพ่อแม่พี่น้องบ้านด่านสิงขรตำบลคลองวานอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันนี้ผมขอหารือผ่านท่านประธานในเรื่องของจุดตรวจผ่อนปลนพิเศษด่านสิงขรตั้งอยู่ที่บ้านไร่เขาตำบลคลองวานมีเขตแดนติดกับจังหวัดมะริดประเทศเมียนมา ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการเชื่อมต่อไปยังฝั่งทะเลอ่าวไทยซึ่งเป็นจุดที่แคบที่สุดในสยามครับก่อนเหตุการณ์โควิด สิบเก้า จุดผ่อนปลนพิเศษด่านสิงขรมีเงินหมุนเวียนจากการค้าไม่ต่ำกว่าเดือนละสองร้อยล้านบาทแต่หลังจากช่วงโควิด สิบเก้า การค้าในพื้นที่ดังกล่าวได้เข้าสู่สภาวะซบเซา จากเดิมลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนอกจากนี้พื้นที่ดังกล่าวยังขาดลานตรวจปล่อยสินค้าที่ใช้สำหรับการนำเข้าส่งออกสินค้าอีกทั้งสาธารณูปโภคในพื้นที่ได้ชำรุดทรุดโทรมลงไปมากเช่นป้ายบอกสถานที่ป้ายบอกทางอาคารตลาดนัดไฟฟ้าและถนนสาธารณะเป็นต้นครับหากสามารถเปลี่ยนจากจุดผ่อนปลนให้กลายเป็นด่านถาวรได้จะช่วย สามารถอำนวยความสะดวกให้กับระบบโลจิสติกส์และสามารถเพิ่มศักยภาพทางการค้าระหว่างประเทศอีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการค้าบริเวณชายแดนให้สามารถต่อยอดธุรกิจไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้สะดวกยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นระบบเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวอันจะส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่เกิดอาชีพรายได้การเพิ่มขึ้นของอัตราค่าจ้างการจ้างงานก่อให้เกิดโอกาสและการเติบโตของโครงสร้างเศรษฐกิจในจังหวัดครับรวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการค้าการท่องเที่ยวให้กับชาวบ้านเช่นการสร้างอัตลักษณ์ของชุมชนการจัดอบรมการจัดระเบียบผู้ประกอบการร้านค้าหรือการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อกระตุ้นระบบเศรษฐกิจในพื้นที่ครับ และประการสุดท้ายก็คือเรื่องของผังเมืองครับผมอยากส่งเสริมให้มีการแก้ไขปรับปรุงผังเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้สามารถสร้างโรงงานแปรรูปอาหารทะเลในพื้นที่ได้เพื่อรับรองภาคเพื่อรับรองกับภาคประมงและต่อยอดอุตสาหกรรมอาหารทะเลแปรรูปอันจะทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ดีขึ้นได้ครับกับผมจึงนำเรียนผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงมหาดไทยกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงคมนาคมและกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬากรมศุลกากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยผลักดันโครงการดังกล่าวให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนทั้งในด้านเศรษฐกิจและด้านภาคท่องเที่ยวขอบพระคุณครับ
ต่อไปก็เชิญคุณสห